งานหนองตมพรหมพิราม อันนี้เราเดินตอนกลางวันเนาะ
ตอนมืดใช่ไหม
ไม่มืดหรอก นี่มีสไลเดอร์ด้วย นี่เรามาเดินตอนกลางวันนะคะ แดดจ้าเลย อืม ร้านขายกระเทียมหอม นี่ โอ้โห อุ้ยมีนี่ ยิงตุ๊กตาด้วย ของรางวัลเพียบ โอ้ การละเล่น เสียงเสียงโชคเปล่า ไปเดินลูก
ไปหาของกินก่อนเดี๋ยวเราจะซื้อกระทง
อืม ของกินไหม โอ้ ของขายเยอะอยู่เด้อ
มีชาเราไม่ขาดใจตายแล้ว
เธอคิดว่าอยู่ตรงไหน
ข้างหน้านี้
ขนมเบื้องถัง ของขายเยอะมาก ของใช้ก็เยอะ ของกินก็เยอะ
ตลาดไฟ
ดูด้วยนะคน
อะไร
เห็นไหมฉันบอกแล้ว เหมา
แม่ใหญ่จ๋าไปนู่นเลยยี่สิบบาทก็ติดได้นะจ๊ะ
งานหนองตม
มากันใหม่ๆด้านนี้ผ้าป่าลอยฟ้าหนุ่มจ๋าอนุโมทนาบุญจ้ะ
ฮะ งานหนองตมไง งานหนองหนองตมพรหมพิรามอ่ะ
ก็เราต่อเติมเติมบุญเติมบารมีกันตรงนี้นะ
หน้าวัดอยู่ตรงไหน
ให้โชคดีแล้วก็ให้มีชัยจ้ะ จอดก่อนนะจะ
เอา คุณโยม
เขาเจอช้า
โมทนาบุญเลย
แม่จรูน
เขาเจอช้าแล้วคนนั้นอ่ะ
ตามสมบัติ ได้บริจาคสร้างศาลาโดมอีกหนึ่งร้อยบาท ขออนุโมทนาเจ้าภาพโยมแม่จรูน
เราไม่
บริจาคหนึ่งร้อยบาท
นะโยม
บริจาคสร้างศาลาโดม เจ้าภาพที่สอง ใครจะเป็นเศรษฐีที่สองเลย
เซรามิก
ยังไม่มีเลยเศรษฐีที่สอง เออพระมีปีเที่ยง เอาอายุยืนนะแม่นะ อายุมั่นขวัญยืนเจ้าค่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะร้านของจิ๋ว
อยู่ช่วยลูกช่วยหลาน ทำอะไรก็ดี ไม่หมางใจ เจ้าแม่กวนอิม เออ โอ้โหน้ำมันตะเกียงเนี่ย เจ้าแม่